บอกแกเอาลายแต่ว่าไม่สลีนะเอาจนเมดนี่อ๋อแต่๋าล <c oughs> <SAN TA Maria> ายสมโครในเพี่น้องเอ้ยพวกนั้นสเป็นแผะเอกสร้อยพี่น้องเอ้ยสาวธุมากับสาวแพรเป็นสีสร้อยตอนแรกสบายดีนะทุกคนมืัอนี้กับฮาวาสิมาเบิ้งเขาเฮ็ดสลีฮอกาบนะพี่น้องเนาะตอนนี้เขากำลังซอยอยู่พี่น้องเอ้ยสาวธุมากับสาวแพรเพิ่นกำลังซอยอยู่ตอนนี้ ซอยก็ได้หลายแต่่ได้พี่น้องๆเลยเธอว่าสิลีก็หลายสังคุนนะนี่อันนี้ก็สิเป็นข้าวนะพี่น้องเนาๆข้าวบดมาไป็ทีเห็บหอยแล้วพี่น้องเลยสิลีหัวกาบสิผสมข้าวบดอันนี้ก็บสลีทันตะแกะมมืดพี่น้องเนะถือว่าหลายเต่าสิลีก็พอตะขึ้นกระซามทางพุ่นก็เป็นสิลีแกะแล้วแล้วพี่น้องเนยอันนี้ก็สีเป็นกาบเหมืนพี่น้องนะแล้วก็เากับสีอาอกาบตัวนี้แหละไปห่อเนี่ ประมาณนี้แกเอาลายแต่ว่าไม่สลีนะเอาจนเมดนี้๋อ้เทตัวาลายสมโครในเป็นน้อง <S <S ไงพวกเกตแต่พนกติม,มสลีก็งามเต็มกระตาแล้วลูกไมสลีก็นนั้นเป็น,น่ยนพกสร้อยเป็น้องเอ๋สาธุม,มากับสาวแพรเป็นสีสร้อยตอนแลบๆแรบเตมสลีกันเป็น้องไงบางงานกะมีเต็มมานอะไรเปน้องเไงห้างบางงานกะ เต็มแน่นอนี้เป็นกังขูดมะพร้าวมะพ้อถือว่าขุดละเปือนึงยังอยู่เพลือกขูดนี่กับสิไปปั้นแน่นาะปั้นเอาน้ำมันบ่น้ำตาลในเสื้อลายบนน้ำตาลนะ มะพร้าวกะขูดเป็นเทมหุ้หอหอยแล้วนะทุกคนทางนี้เป็นกะกำลังซอยอยู่แต่หึงแล้วยังมีแล้วอยู่ทุงยางคืออันนั้นเชื้อมือใช่ไหมมีเื่อมือมีเื่อมือกันนี่ป้องเอเอเ้าเลิกตีฮะเลิกเอ่อหาห่ไอไว้เนาะอย่ามันแซบเนาะขนาดมันถือนาะถือว่าได้หลายเตอได้ทุกคน ซอยเมือนี่น่าชิเคิงกระซ่ามเพล่ะถือว่าเฮ็ดหลายสมคนนะเฮ็ดแล้วล่ะกะแบ่งดีเอาไปน้องเลยถือว่าหลายคนปั่นเดียวกินตอนนี้กะกำลังลืมขั้นตอนเยอะคันนะพี่น้องเนาะมัดจงยางเชื่อมือได้สะอาดในงานนี้นะแล้วก็อะซิรีเทาะลงไปเสื้อเข้าบดนี่ยนะพี่น้อนๆเทาะลงไป าเทาะลงไปตัวนะกำลังขันนะเพนะี่น้องหลังจากขันแล้วนี่ก็สปไปนะห้องนะเพี่น้องห่อเสื้อใบมันข้างนาี้เรา,าสแสน้ำตาลกาแฟเพื่นนะ้ำตาลเสร้อประมาณเม็ดโลนึงนี่แหละพื่น้องนี่เสียวนวดานนี่ เชื่อจนมืดในงอนหวานไปน้องนะทางปูนกาชิจีมาสลี่อะไรไปน้องนะเชื่อเชื่อโลนึงไปน้องนะต่ันหลังจากขันเพลยแล้วแล้วก็ขันจนมันเห่าได้ทุกคนนะขันเห่าก็สีมาห่อได้แล้วันนี้ เพิ่มันเห่าเนื้อเห่านังทั้งนี้เห่าน้ำตาลแล้วกัน้ำอันนั้นมะพร้าวขูดก็นี้นะพี่น้องๆเพิ่มัป็นของเห่าเดี๋ยวแล้วก็สีมะฮ่อได้ไหมนี่นะจะแปฟไปกระทางฮ่ออย่งนี้แล้วสำหรับคลิปนี้กับสิภาคพี่น้องมาเบิ่งมาส้มซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้เลยมีความคิดเห็นแนวเลิกกับคอมเมนต์อยู่ใต้ด้านล่างได้เนาะพี่น้องแล้วก็ สิจบซ้ำนี้คลิปนี้กันไปน้องะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องบ้าวล้ำทุนทินผู้ไทยในยเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกลำลังใจให้บ้าวล้ำทุนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ